โทรศัพท์ก็บ่เอื้อมน้อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นล้วนๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็ โอ้ย เฮ็ดคลิปบ่ได้เรื่องเลยมื้อนี้ เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็ ว้าย แม่นสิได้ซื้อเครื่องใหม่แล้วบ่นอนเนาะ กะที่ได้เว้าไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผู้ป่วยที่เพิ่นเข้ามานะครับ เพิ่นก็มานั่งปรึกษาอยู่โดนเติบแล้วครับ ผมก็บอกว่าตัดสินใจรักษาเลยครับ มานอนรักษาอยู่นี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนในพื้นที่นี่นะครับ เพิ่นก็ว่า เอ้า มานอนอยู่บ่ เพิ่นว่า แต่ว่าทรงคนก็สิยากอยู่ดอกครับ เบิ่งแนมเบิ่งทรงนะครับ บ่แม่นเว้าพื้นนะครับ ทรงสิยากนะครับ ให้น้ำโค้กน้ำแข็ง ว่าเอาโค้กน้ำแข็งมาเถอะ ก็สิเอาแผ่นเย็นว่าซั่น เอ้า เอาทางหนึ่งไปลายหนึ่งครับ ผมเลยอธิบายเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการรักษาแล้วก็การปฏิบัติตัวนะครับ ผมเลยบอกว่าส่วนมากผู้ที่มานอนอยู่นี่จะหายไวกว่านะครับ ว่าบ่เป็นหยัง อยู่ใกล้ๆ ไปกลับก็ได้นะ แต่ว่าผมก็อธิบายไปหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ เพราะว่าเห็นมาแบบนี้แล้ว ผมก็เบิ่งแนมเบิ่งทรงอาการก็สิบ่ทันดนนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ แนะนำในแบบ ผมเห็นแล้ว มันเป็นตารักษาง่าย รักษาบ่กี่มื้อนะครับ ก็เลยว่า การที่มานอนอยู่นี่เนี่ย ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันได้ปฏิบัติตัว ได้ควบคุมอาหารนะครับ บ่ได้ ก็คือออกไปนะครับ ออกไป แล้วก็ไปกินนั่นกินนี่นะครับ ปวดบ่เซา แล้วก็ไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะว่าการที่มารักษาแล้วคุณหมอเพิ่นเรียงเส้นแต่ละมื้อที่ได้เข้าไปนะครับ ที่ได้เข้าไปนวดเนี่ย หมอเพิ่นสิเรียงเส้น ยืดเส้นไว้ให้นะครับ เพิ่นเตรียมตัวสิเอาออกนะครับ คือบัดทีนี้การเดินทางไปกลับเนี่ย คุณหมอเรียงไว้ เพิ่นก็กลับไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ บางคนก็บ่มาตามนัดนะครับ จากที่ว่ามามื้ออื่นเด้อ ก็หายไปเลย มื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อจั่งมาจั่งซี้ครับ มันก็เป็นการตั้งหลักใหม่เรื่อยๆ ครับ มันก็เป็นการรักษาที่ยืดเยื้อ ก็เป็นการถอดใจเกิดขึ้นนะครับ ว่าเจ้าของบ่หายนะครับ นี่เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ว่า เป็นหยังคือมีคำถามขึ้นมาว่า คือบ่หายจักเทื่อ นี่แหละครับ ก็เลยเป็นปัญหา ก็เลยเป็นประเด็นว่า เป็นหยังข้อยคือบ่หาย เป็นหยังเขาคือหาย นี่นะครับ ก็ย้อนแบบนี้นะครับ ผมบอกว่าถ้ามานอนอยู่นี่ มานอนอยู่ร้าน โอกาสหาย 100% ครับ หายไวนี่ 100% ครับ มานอนรักษาอยู่นี่นะครับ มันจะได้เปรียบหมู่นะครับ ได้เปรียบหมู่แบบใดนะครับ ได้ทั้งการควบคุมอาหาร การปฏิบัติโตนะครับ กลับไปก็คือว่าแหละครับ อดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้คือเก่านะครับ อดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ กลับไปก็ต้องลุยเหมือนเดิมครับ ไปก็ลุยคือเก่า ก็ต้อง คือผมบอกนะครับ หมอเรียงเส้นยืดเส้นไว้นะครับ กลับไปก็เป็นการย้ำเจ้าของนะครับ คือจั่งหมอเพิ่นเอาเส้นออก แต่เฮาเป็นคนเอาเข้านี่นะครับ นะ สังเกตเบิ่งผู้ป่วยอยู่นี่นะครับ บางคนนี่ ขนาดอยู่ไกลนะครับ เพิ่นเลือกที่ที่นอนอยู่นี่นะครับ ขนาดเป็นคนในพื้นที่แท้ๆ บ้านอยู่ 2 กิโลนี่ครับ คือจั่งอ้ายบุญมีนี่ครับ บ้านเพิ่นบ่กี่กิโลนี่ครับ เพิ่นนอนรักษาอยู่นี่ เดือนหนึ่งเลยครับ อาการเพิ่นก็ดีขึ้น ดีขึ้น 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 เพราะว่าเพิ่นปฏิบัติตัวได้นะครับ จากที่มาใส่ไม้สี่ขาย่างเซมา กลับไปบ้านก็ย่างเวิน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 ไปครับ ตั้งแต่ที่บ้านเพิ่นนี่อยู่คาซอกนี่ครับ เพิ่นตัดสินใจนอนนี่เลย ปฏิบัติตัวอยู่นี่เลย ลูกเมียเพิ่นก็บ่ให้ยากนำครับ เมียเพิ่นโทรมาว่าจะให้ไปเยี่ยมบ่ เพิ่นว่าบ่ต้องมา อยู่นี่สบายเพิ่นนะ เพิ่นมาอยู่นี่เดือนหนึ่งเมียเพิ่นได้มาสองเทื่อครับ แต่เมียโทรมาซุมื้อ มื้อละแปดเทื่อ บ่ให้มาครับ มาเฮ็ดหยังพุ้นนะ อยู่ใกล้ๆ หนึ่งสิมาเฮ็ดหยังพุ้นนะ มันก็ได้กลับบ้านไปแล้วนะครับ ให้จำกันได้นะครับ พี่บุญมีนะครับ ที่เพิ่นมัก ผมมักเฮ็ดคลิปเพิ่นดูๆ นะครับ บางคนก็อาจสิว่า โอ้ บางนี้จักเฮ็ดคลิปอิหยัง จักเว้าอิหยังเนี่ยครับ บ่ให้ฟังนะครับ บ่ให้ฟัง นี่คือคุณแม่นี่กันครับ คุณแม่นี่ก็ปฏิบัติตัวดีนะครับ สักพักหนึ่งเพิ่นก็สิออกมานะครับ เพิ่นย่างเข้าไปห้อง เพิ่นก็สิไปกินยา สักพักหนึ่งเพิ่นก็มาอีกนะครับ พอย่างออกมาออกกำลังกายนะครับ เดินออกมาออกกำลังกายนะครับ นี่คนป่วยก็เหลือบ่หลายนะครับ เจ็ดแปดคนนะครับ เหลือเจ็ดแปดคนครับ วันนี้ก็เปิดเพจตามปกตินะครับ มื้ออื่นก็สิเปิดอีกครับ เปิดไปเรื่อยๆ ครับ ถ้ามื้อใดบ่ได้เปิดผมก็สิบอกนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ หรือว่าสิโทรสายด่วนมาก็ได้ครับ 0803336761 ครับผม วันนี้พี่ๆทีมงานของเราก็บางท่านก็กลับแล้วนะครับ บางท่านก็ขอเคลียร์งานก่อนนะครับ บางท่านก็ขอเคลียร์งานก่อน อยู่นี่ อยู่นี่ บีมไปเก็บ แม่บอกให้ไปเก็บจักรยานลูกจะได้กลับบ้านแล้ว ไปเก็บของก่อนลูกไป ใส่รองเท้าไปด้วย ได้เวลากลับบ้านนะครับ บางท่านก็กลับ บางท่านก็ยังอยู่นะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่
เวลาข้ามเป็นของแม่
วันนี้ใครมาเนี่ย วันสุดท้ายเนี่ย
ไม่น่าจะมีหรอกพี่ แต่เป็นวงดนตรีนี่เฉยๆ ไม่แน่ใจ
ปีนี้แปลกเนาะ ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วคึกคักกว่านี้เด้
ใช่ เขาให้จัดแค่ฝั่งเดียว เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ พอดีมาก็ตีกันเนาะ
เมื่อคืนก็เล่นสนุกอยู่
ก็ตีกันตั้ง
นอนฟังอยู่เมื่อคืน เสียงโคตรดังเลยเมื่อคืน โอ้โห
ตีรอบที่สามก็เลยให้ยุติการเล่น
สมควรแล้วแหละ
จ้างมาแพงก็มาตี
โอ้ ไม่ใช่หมื่นสองหมื่นเนาะ ค่าตัวยูกิเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปไว้ดีๆ
จะกลับบ้านแล้วนะครับ ที่เบียร์ของเรา ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน รอไอ้หมูอ้วนอยู่ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่ครับ พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่ รอไอ้ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กไปเก็บจักรยาน มาแล้ว